สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปรไฮโซนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาติดตามนะครับ โปรหน่องนะครับ หรือผมเรียกว่าหัวหน้าหน่องนะครับ เอ้า หัวหน้าหน่อง คือเห็นสองตัวอยู่นี่ ฮะ อ๋อ ผูกไว้ทางในบ่ โอ้ เออ ดี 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 ป้องกันยุงนะครับ เพราะว่าโปรหน่องนี่ตื่นตั้งแต่ตี 5 บ่ ตื่นตั้งแต่ตี 5 นะครับ มันยังไม่สว่างนะครับ ถ้าเอาม้าออกช่วงนั้นมันก็ยุงน่าจะหามนะครับ ยุงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูม้าที่แพ้นะครับ แพ้ยุงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ พวกนี้จะรักษายากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นโรคที่แบบเรื้อรังนะครับ เป็นโรคผิวหนังที่เรื้อรังนะครับ แล้วก็ดื้อยานะครับ พวกเนี้ยนะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวยาให้บ่อยๆนะครับ แล้วก็กรูมก็ต้องเน้นความสะอาดให้เยอะนะครับ เนี่ย พวกนี้มันจะแพ้นะครับ แพ้ยุง ส่วนมากยุงก็จะกัดตามลำคออย่างเงี้ยแหละครับ แต่ถ้าม้าแบบที่ผิวหนังแข็งแรงนะครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ อย่างตัวนี้ครับ ที่มันไม่แพ้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อย่างตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้เริ่มสวยแล้วครับ ตอนอยู่ในแปลงเนี่ยโห ฝั่งโน้นก็โปรหนอมนะครับ โปรหนอม เอาม้าไปปล่อยแปลง โอ้ โปรหนอม เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ของ หัวหน้าหน่องนะครับ ดูการใส่บังเหียนกับหัวหน้าหน่องกัน ใครที่ยังใส่บังเหียนไม่เป็นนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ช่วงที่ใส่ช่วงเล่นโปโลนะครับ ใส่อานบังเหียนช่วงเล่นโปโลที่แต่งเต็มสูตรนะครับ ว่า เขามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ เกี่ยวกับม้า เกี่ยวกับการ ใส่ นะครับ ให้ม้าบังคับได้ดีนะครับ มันมีอะไรบ้าง เอา ดูหน่องงง งง งง งงอะไร โอ้ มา มา เดี๋ยวจับให้ มา เดี๋ยวจับให้มา ไป กลัวม้าไปเมื่อกี้ ก็เลย อันนี้ ผมดูด้วยตาเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้อันนี้ดูนะครับ ว่ามันตึงเกินนะครับ ปาก อันนี้ผมดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้ เช็คดูเลย แต่ว่า ผมดูอย่างนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าปากมันตึงนะครับ เดี๋ยวให้ใส่อานเสร็จก่อน ใส่อานเสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยปรับ โอ้ เอาโปนองนะ คล้องคอมันไว้ สายบังเหียนนะ เออ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างนะครับ จะให้ดู ผ้าพันขานะ ถ้าไม่มั่นใจนะ เอาผ้าเทปติดเด้อ อย่าให้หลุดในสนามได้ เมื่อวานนะหลุดไปสองอันน่ะ ขาดไปอันหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจนะติดเลย ตีนตุ๊กแกมันไอ้นี่แล้ว เดินหน่อยเดินหน่อยนิดนึง เดินหน่อยนะครับ ก่อนที่จะรัดอานนี่ เดินก่อนนะครับ รัด ครึ่งหนึ่งแล้วก็เดินอีก ไม่ต้องรัดแน่นขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องเอาสัก 80% อะไม่ต้องถึง100ก็ได้ ไม่ต้องเต็มที่หรอก เอาสัก 80 เพราะว่าม้าเราทอดตั้งชั่วโมงหนึ่งมัน ถ้าจะรัดอะไรแน่นขนาดนั้นมันโอ้โห แล้วก็อย่าลืม ปรับปากมันเด้อ
ตึง
เนาะปรับปากมันนะ มันตึงเกินนะ ครับแต่ไม่ใช่ว่าให้มัน หย่อนเกินนะครับ ปากมันก็ให้พอดีนะครับ แล้วก็โปรท็อปนะครับ จูงม้าออกไป เอาไปปล่อยแปลงนะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ เราไม่ได้ปล่อยมา เกือบ2 อาทิตย์นะครับ หญ้าตอนนี้สวย เขียวนะครับ แทบจะไม่ต้องจ่ายหญ้า แห้งให้เลยนะครับ ปรับให้ดีๆ จัดระเบียบ วัดดูนะครับว่า สายโกนมันพอดีไหม ก่อนที่จะขึ้นม้านะครับเพราะว่าเราขึ้นปุ๊บเนี่ย มันปรับยากนะครับ เราปรับอยู่บนหลังม้านะถ้าคนไม่เซียนจริง ๆ ปรับไม่ได้นะครับ เราต้องปรับนะครับ เรา ต้องรู้นะครับว่า ยาวขนาดไหนนะครับ ถึงจะพอดีกับตัวเรานะครับ คือ เราจะวัดใส่แขนไว้นะครับ หรือว่าเราจะดูตรงนี้นะครับ ดูตรง เขาเรียกอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เคยเรียก ผมเรียกแบบรวมๆไปแล้วก็คืออานนะครับ ตัวนี้คืออาจจะ หูอานหรือเปล่านะครับ อันเนี้ย คือเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่า มันยาวแค่ไหน ถึงจะพอดีกับเรานะครับ เนี่ย บางคนอาจจะ ประมาณนี้ บางคนอาจจะพอดีกับหูอานอะไรประมาณนี้ครับ มันก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้คือ สังเกตให้เราสังเกตเราจะได้ปรับถูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาแขนวัดนะครับ เอาแขนวัด คือ เอาแขนวัดนะครับ วัดจากอานเลยนะครับ วัดจากตรงนี้เลย วัดจากหัวอานเลยนะครับ ดึงมา ดึงวัดใส่แขนว่า เรายาวแค่ไหนนะครับ ประมาณไหน เวลาเราจะขึ้นมาเราก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ หน่องนี่ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ ก็จูงไปละ หัวหน้าหน่องนะครับ ยังไม่ได้ หัวหน้าหน่องผ่านงานแล้วบ่ ผ่านแล้วบ่ โอ้ ยังไม่ถึงแบบว่าเก่งนะครับ แต่ว่าพอที่จะขี่ม้าเดิน ขี่ม้าทร็อตได้นะครับ แต่ยังไม่ได้เก่งเรื่องการส่งม้านะครับ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนฝึกได้นะครับ ถ้าตั้งใจนะครับ อันนี้ไม่เกินความสามารถของแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามทร็อตนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ